ทุ่งนาข้าวยามบ่ายค่ะคุณผู้ชม ทุ่งนาข้าวยามบ่ายค่ะ ข้าวเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ รวงเริ่มเหลืองแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองทองแล้วค่ะ ทุ่งนายามบ่าย ไม่บ่ายแล้วค่ะ เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายกับทุ่งนาหลังบ้าน ฟังเสียงนก ชมไม้ค่ะ ฟังเสียงนกดูธรรมชาติ ชมธรรมชาติค่ะ ข้างหลังบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายกับเนี่ยค่ะ ท้องทุ่งนาหลังบ้านเนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆรวงข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มเหลืองแล้ว สี่โมงกว่าๆ พระอาทิตย์แบบว่าต่ำมาก เกือบจะตกดินอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อุ๊ย ฝูงบินต่ำเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม ว้าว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 นกค่ะ นกค่ะ อมพรจะเรียกว่าฝูงบินต่ำ ถ้าเขาบินมาต่ำๆ ฝูงนกค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยที่บอกว่านกกระจิบ นกกระจาบชอบมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาทำรังอยู่บน เอ่อ ก้านมะพร้าว แล้วทีนี้ก้านมะพร้าวมันแก่แล้วก็ร่วง รังเขาก็ร่วงลงมาด้วยอะค่ะ น่าสงสารมาก ทำกว่าจะเสร็จ สวยงามค่ะคุณผู้ชม สวยงามค่ะ ทุ่งนาข้าว เหลืองๆ เอ้า นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย อันนี้เป็นนกพิราบค่ะคุณผู้ชม นกพิราบค่ะ นกพิราบ หรือว่าเขาจะตกใจเสียงอมพร เขาจะตกใจเสียงอมพร โอ้ ข้าวรวงใหญ่มากๆเลยค่ะ ข้าวรวงใหญ่มากๆ ข้าวนาปังค่ะ เพิ่งทำเมื่อไวๆเนี้ยค่ะ ก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมตลอดเนาะ ไวมาก เดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ออกสีเหลืองแล้ว ออกสีเหลืองๆแล้ว ถ่ายทำเป็นคลิปออกดูสีเหลืองๆแล้วค่ะ แปลงนู้นเก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ แปลงที่ดูไกลๆเนาะนะคะ เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝูง ฝูงนก ฝูงนก ชอบมากเลยค่ะ เวลานกบินผ่านหน้ากล้อง ผ่อนคลายยามเย็นนะคะคุณผู้ชมกับทุ่งนาเขียวๆ ทุ่งนาเขียวๆ สดชื่นสดชื่นค่ะ อากาศไม่ไม่ไม่หนาวแล้วค่ะ สุโขทัยไม่หนาวแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่หนาวแล้วค่ะ ปกติแล้วก็คืออากาศเย็นช่วงเช้า ช่วงเช้าเช้ามืดหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะ อากาศก็สบายๆกำลังดีค่ะ โอเคค่ะ พาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายกับทุ่งนาหลังบ้านธรรมชาติหลังบ้านนะคะ ชมนกชมไม้ค่ะ โอเคค่ะ